สวัสดีค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ค่ะ ฮานอยวันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ค่ะ ก็จะมีเลขดังนี้นะคะ 04 08 09 14 32 44 46 49 58 70 73 และ 75 ค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ 04 08 และ 46 ค่ะ เน้นเลข 4 นะคะ วันนี้เลข 4 กับเลข 0 นะคะ ที่มีเลข 4 ก็จะมี 04 14 เบิ้ล 44 46 49 ค่ะ ส่วนที่มีเลข 0 ก็จะมี 04 08 09 และ 70 นะคะ เลขเบิ้ลของเรามี 44 เลขเดียวนะคะ วันนี้ เน้นเลข 4 ค่ะ วันนี้ แนวทางฮานอย วันที่ 12 กรกฎาคม 2565 ค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ ขอบคุณที่มาชมเลขเด็ดด้วยกันค่ะ ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ